ทำแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ กระโปรงและส้นสูงจะไม่ใช่ของใช้สำหรับผู้หญิงอีกต่อไป และเขาคือใคร ทำไมถึงทำอย่างนี้ เมื่อพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย พวกเราส่วนใหญ่เชื่อว่าเสื้อผ้าสามารถแบ่งแยกในเรื่องของเพศได้ เราทุกคนถูกสอนมาตั้งแต่เกิดว่าบางสิ่งเหมาะสมกับผู้ชาย บางสิ่งเหมาะสมกับผู้หญิง แต่อย่างไรก็ตาม มีคนที่สามารถเปิดใจกว้างจนสามารถสวมใส่อะไรก็ได้อย่างอิสระ ในแบบที่พวกเขาต้องการ และชายคนนี้คือหนึ่งในคนที่เรากำลังพูดถึง มาร์ค ไบอัน ชายชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนี ผู้นี้มีอาชีพเป็นวิศวกรหุ่นยนต์ โดยทั่วไปแล้วเขาใช้ชีวิตเหมือนกับผู้ชายคนอื่นๆ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนใครก็คือ เขามักจะท้าทายความเชื่อดั้งเดิมของผู้คนในสังคม ที่เชื่อว่าอะไรเหมาะสมกับหญิง อะไรเหมาะสมกับชาย อยู่ทุกวัน ด้วยการใส่กระโปรงและส้นสูง ในขณะที่เขาไปทำงานในเมือง รวมถึงเวลากลับบ้าน มาร์คให้สัมภาษณ์กับโบ๊ทแพนด้าว่า ผมแต่งตัวแบบนี้เพราะผมแต่งได้ มันแค่แตกต่าง ผมชื่นชมผู้หญิงที่ใส่กระโปรงเข้ารูปและส้นสูงเสมอ ไม่ใช่เรื่องเพศ แต่มันคือพลังที่พวกเขาแสดงออกมา ผมไม่ได้แต่งเพราะเรื่องเพศ แต่แต่งให้เหมือนที่ผู้หญิงทำงานเท่ากัน สำหรับผมเสื้อผ้าไม่มีเพศ ผมชอบกระโปรงมากกว่าชุดเดรส เพราะผมไม่สามารถใส่ชุดเดรสเพื่อผสมผสานกับเพศชายได้ ผมชอบลุคแมนๆตั้งแต่เหนือเอวขึ้นไป ส่วนช่วงล่างผมใส่แบบไหนก็ได้ นั่นเพราะเสื้อผ้าไม่มีเพศ เมื่อถูกถามว่าอะไรคือแรงบันดาลใจ ให้กลับมาใส่ส้นสูงกับกระโปรง เขาตอบว่าทั้งหมดเป็นเพราะตัวเลือกด้านแฟชั่น กางเกงผู้ชายมีแค่ไม่กี่สีให้เลือก เช่นสีดำ เทา กรมท่า และน้ำตาล แถมกางเกงก็ไม่มีลวดลายใดๆ แต่ถ้าเป็นกระโปรง คุณสามารถใส่สีแดง สีเขียว สีฟ้าสดใส ลายดอกไม้ ลายสัตว์ หรือลายอื่นๆอะไรก็ได้ รองเท้าเองก็เช่นกัน ซึ่งมีรองเท้ามากมายหลายสไตล์ รวมไปถึงรองเท้าส้นสูงอีกหลายแบบอีกด้วย แถมคุณสามารถใส่รองเท้าที่เปิดนิ้วได้ด้วย ผมรู้สึกว่าไม่มีความแตกต่างสำหรับผม มันก็แค่เสื้อผ้า ผมรู้สึกแตกต่างทางร่างกาย เวลาที่มีอากาศหนาวหรือลมแรงเท่านั้น เมื่อสวมส้นสูง ผมรู้สึกสูงขึ้น และก็รู้สึกมีพลังมากขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่าง บางทีการมีความเข้มแข็งจากภายใน จึงทำให้เกิดความมั่นใจที่จะใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ ซึ่งมันทำให้ผมมั่นใจและเข้มแข็งในการรับมือกับความกดดันในที่ทำงาน ทางด้านครอบครัว มาร์คกล่าวว่าเขามีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขมา 11 ปีแล้ว และเขาได้รับการสนับสนุนจากภรรยาเป็นอย่างดี ภรรยาของผมมักให้คำแนะนำว่าผมควรใส่อะไร ส่วนลูกสาวของผม เธอก็หวังว่าจะยืมรองเท้าของผมได้ในบางครั้ง สุดท้ายนี้มาให้คำแนะนำสำหรับผู้ชายที่ต้องการใส่กระโปรงและรองเท้าส้นสูง แต่ก็ยังมีความกลัวว่า ถ้าคุณถามผมเรื่องส้นสูง ผมแนะนำว่าให้เริ่มจากรองเท้าส้นเตี้ยก่อน และพยายามเพิ่มความสูงขึ้น เมื่อความมั่นใจของคุณมีมากขึ้น คุณไม่มีอะไรต้องกลัว คนบางคนก็เหมือนกับสัตว์ป่า เพราะเขาจะโจมตีจุดอ่อนของคุณ จงแสดงความมั่นใจและแสดงให้โลกรู้ว่าคุณไม่กลัวอะไร และไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้ สิ่งเดียวที่คุณกลัวก็คือตัวคุณเองเท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะ อยากลองใส่กันบ้างไหม หรือสาวๆอยากให้ผู้ชายได้ใส่ชุดแบบนี้เหมือนกับคุณบ้างไหม มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และช่วยกันกดแชร์เยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าเรื่องด้วยนะครับ แล้วหากใครยังไม่กด sub ช่วยกันกด sub และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้รู้ก่อนใคร วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ